สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง Sitthichok O นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวหวยให้ดูเหมือนเดิมนะครับสูตรนี้สุดยอดนะครับทำสถิติเข้าได้ดีต่อเนื่อง11งวดติดแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับที่บอกว่าเข้า11งวดติดเข้ายังไงนะครับผมจะรีวิวให้ดูนะครับผม สูตรนี้ผมเรียกชื่อสูตรว่าแสนคูณล่างนะครับ เอาเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับหรือจะนำไปเข้าคู่กับเลขที่ตัวเองชอบนะครับ หรือจะนำไปเข้าคู่กับเลขในสูตรต่างๆที่ผมได้โพสต์ลงในช่อง YouTube ก็ได้นะครับช่อง Sitthichok O นี่แหละครับผม สูตรนี้จะให้เลขเด่นไป3ตัวนะครับบางงวดเข้า1ตัวบางงวดมา2ตัวเลยนะครับเห็นไหมครับเข้าได้ดีต่อเนื่องนะครับบางงวดก็เข้า2ตัวอย่างนี้นะครับบางงวดก็มา1ตัวอย่างนี้นะครับ เน้นย้ำไว้ด้วยนะครับหวยคือการเสี่ยงโชคนะครับมีอัตราเสี่ยงสูงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับในวันที่16เดือน2นะครับ ผมให้ตัวเด่นไปนะครับผมไม่เข้าเลยนะครับไม่รู้ว่าหายมิดจ้อยไปยังไงนะครับโอ้โหเล่นเอาซะจุกเลยนะครับ ธรรมดาเลยครับหวยก็ต้องมีวันผิดพลาดมากนะครับเป็นธรรมดานะครับ ใครที่เล่นหวยเป็นเล่นหวยอย่างฉลาดเขาจะรู้ดีนะครับผม สูตรนี้มันสุดยอดนะครับในวันที่นะครับ วันที่1เดือน2นะครับ กองสลากทำการหมุนหมายเลขรางวัลลูกบอลแตกมันยังเข้านะครับถือว่าสุดยอดนะครับสูตรนี้นะครับแต่นะครับ มาสะดุดซะอย่างนั้นนะครับโอ้โหนี่แหละทำให้จุกนะครับทำให้เจ็บหนักเลยนะครับคราวนี้นะครับตัวเด่นที่ให้ในวันที่3เดือน ตัวทีนะครับวันที่1เดือน3นะครับพูดสลับกันนะครับวันที่1เดือน3นะครับผม หวยไม่มีออกวันที่3แล้วนะครับ <laughs> ยกเว้น เหตุการณ์ฉุกเฉินจริงๆนะครับถึงจะออกวันที่3นะครับโอ้โหพูดผิดพูดพลาดพูดเพี้ยนไปซะอย่างนั้นนะครับ อ้าว ในวันที่1เดือน3นะครับเราจะได้ตัวเด่นตัวไหนแล้วครับอย่าลืมแบ่งรับแบ่งสู้นะครับผมเพราะว่ามันสะดุดแล้วนะครับก็เผื่อใจไว้เจ็บด้วยนะครับ50-50นะครับผม นี่นะครับตัวเด่นที่ให้นะครับผมแล้วเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะเข้าไหมมันจะมาหรือเปล่านะครับผมมันจะมาตามนัดไหมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามโปรดช่วยกดด้วยครับเผื่อผมมีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆ3ตัวมาฝากจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านที่รับชมและฟังคลิปวิดีโอของผมนะครับ จงโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ